สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 นะครับพฤษภานะครับ เราจะทำการจองแล้วนะครับ เนี่ยครับ มีสองสายพันธุ์นะครับอยู่ด้านหลังเนี่ยครับโคนิซี่กับบาฮีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เน้นคุณภาพนะครับ แต่งลูกอย่างดีนะครับ อันไหนไม่ได้คุณภาพตัดออกนะครับ แล้วแต่งลูกครับ เหลือแถวไม่ถึง14นะครับ ปกติมาตรฐานต้อง14แต่เราแต่งไม่ถึง10ด้วยนะครับ เราเน้นคุณภาพเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ที่สุดแล้วครับ เป็นปีแรกนะครับ โคนิซี่ของเราคือสายพันธุ์ฝรั่งเศสนะครับ คงไม่มีให้ใครได้ปลูกอีกแล้วนะครับ ของฝรั่งเศสนะครับ ถ้าอยากได้ต้องมาติดต่อหน่อนะครับ เพราะรู้สึกว่าจะไม่มีนำเข้ามาแล้วนะครับ ของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งของเราก็ดวงดีหน่อยได้มาอยู่100 ต้นนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ช่อง YouTube ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นโคนิซี่ครับ อันนี้โคนิซี่โคนิซี่โคนิซี่นี่ก็ค่อนข้างจะเดี๋ยวนะครับโคนิซี่นี่รู้สึกว่าอันนี้ของโคนิซี่นะครับเนี่ยอันนี้โทษทีนะครับ เราทำการมือเดียวนะครับอ๋ออันนี้โคนิซี่นะครับนี่ครับนี่ครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่ คุณภาพนะครับของเรานะครับ ไม่ได้โกหกใครนะครับ นี่ครับ ของเราไม่ถึงกี่ลูกนะครับ เนี่ยครับ ไม่ถึง10ลูกนะครับ แถวนึงนะครับ เส้นนึงนะครับ นี่นะครับ อันนี้แถวโคนิซี่นะครับ นี่แถวโคนิซี่ อันนี้แถวบาฮีครับ ผมทำการสลับกันไว้นะครับ โอเค อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับ ครับ สวัสดีครับ